สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สนใจจะไหว้ครับผมไหว้ทั้งคู่เลยครับผม
ไหว้องค์ไหนอะคะ ไหว้ทั้งคู่เลยต้องไหว้พระพิฆเนศก่อนนะคะท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จการงานค้าขายสุขภาพโชคลาภธุรกิจการเรียนการแสดงการบันเทิงขอได้หมดเลยท่านเป็นบรมครูอาจารย์
อ๋อครับ ทีนี้เวลาเครื่องไหว้ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับทั้งสององค์
ครับผมครับผมถ้าหนูจะไหว้พระพิฆเนศจะเป็นดาวเรืองความสำเร็จ
ไม่เหมือนกัน ครับผม
ผ่านพ้นอุปสรรค
ครับ
แต่ถ้าหนูจะมาขอรักงานเงินโชคลาภก็เป็นพระตรีไหว้ด้วยดอกกุหลาบ
เวลาไหว้เนี่ยครับมีหลักยังไงไหมครับที่แบบให้ให้มันสำเร็จนะครับบางคนไม่มั่นใจ
อ๋อก็เนี่ยเราเราจะมีกุหลาบเก้าดอก
ครับผม
นะคะแล้วมีคาถาบูชาให้
อ๋อมีคาถาให้
คาถาบูชาให้นะคะ
แล้วแล้วเวลาไหว้นี่มีมีกำหนดไหมครับว่าต้องเป็นเช้าเป็นวันที่เท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อถ้าส่วนมากจะตามฤกษ์ยามนะคะ
ครับผม
พระตรีอ่ะความรักอ่ะท่านจะลงมาประทับประมาณสามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง
อ่าคนจะเยอะ
อ๋อมันเลยแบบบางครั้งผมเห็นดึกๆก็ยังมีคนอยู่ด้วยสาเหตุนี้
ใช่วันวันพฤหัสนะเฉพาะพฤหัสที่ที่จะปังๆเลยนะวันพฤหัส
พฤหัสสามทุ่มดีสุด
สามทุ่มครึ่งใช่สามทุ่มครึ่งดีสุด
ใช่ไหมครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
บางคนก็นำไอ้นี่มาผลไม้หรือไม่ก็ช้างที่จะมาให้ให้ท่านน่ะ ช่วยเหลือในสิ่งที่เราแบบ อยากได้มากๆอ่ะ ทุกวันเลยผลไม้เกือบทุกวันดาวเรืองเกือบทุกวันนมบางทีเป็น ร้อยร้อยกล่องเลยอ่ะเขาบอกเนี่ยเขามาบนไว้ของเขาหายท่านมาบอกท่านบอกว่าช่วยลูกด้วยสิ่งสิ่งที่ลูกทำหายไปขอให้เราได้คืนกลับมาหากเราได้คืนกลับมาเราจะนำนู่นนี่นั่นมาถวายอันนี้เราก็ได้มาช่วงเวลาไม่เท่าไหร่เองนะประมาณเดือนกว่าๆก็ได้สิ่งนั้นคืนกลับมา แล้วบางคนอ่ะอยากสอบติดเอ็นติด ก็มาขอท่านเด็กเด็กๆเงี้ยอยากติดจุฬาอยากติดธรรมศาสตร์อยากติดเกษตรศาสตร์เพราะท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จอ่ะ